แจ้งข่าวดี จุรินทร์เคาะแผนแก้โรคใบด่างมันสำปะหลัง เพิ่มเกษตรกร 1.2 แสนราย รับส่วนต่างประกันรายได้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา ประจำวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวไร่มันมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่กระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าว ภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบาย และบริหารจัดการมันสำปะหลัง นบสม. ครั้งที่ 1/2565 ว่า ได้มีการประเมินสถานการณ์การผลิตมันสำปะหลังปี 64/65 พบว่าทั่วโลกจะมีการผลิตหัวมันสดประมาณ 302 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 1.21% ประเทศไทยผลผลิตมันติดลบประมาณ 1% ประเทศไทยมีความต้องการหัวมันสดประมาณ 12.7 ล้านตัน ส่งออกประมาณ 29.7 ล้านตัน ตลาดใหญ่สุดของมันสำปะหลังไทยคือตลาดจีนประมาณ 70% ญี่ปุ่น 8% อินโดนีเซีย 3% เกาหลีใต้ 2% ตัวเลขการส่งออกมันสำปะหลังและผลผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังปี 2564 ส่งออก 34.88 ล้านตัน มูลค่า 123,209 ล้านบาท สูงที่สุดในรอบ 14 ปี และจากปี 64 ถึงปัจจุบัน ราคาอยู่ในระดับราคาดีโดยต่อเนื่องปัจจุบัน 2.50 ถึง 2.60 บาทต่อกิโลกรัม และคาดว่าจะดีโดยต่อเนื่อง ใกล้เคียงกับรายได้ที่ประกันและสูงกว่าในหลายช่วง เนื่องจากจีนยังมีความต้องการใช้มันสำปะหลังผลิตเอทานอล นายจุรินทร์กล่าวต่อว่าที่ประชุมเห็นชอบแผนการจัดการกับโรคใบด่าง 5 ปี ปี 2566 ถึง 2570 ต่อเนื่องจากแผนเดิมที่จะจบในเดือนมีนาคมปีนี้ ประกอบไปด้วย 6 มาตรการคือ 1. การสร้างการรับรู้เรื่องโรคใบด่าง 2. เฝ้าระวังและป้องกัน 3. ควบคุมการระบาด 4. ให้ความช่วยเหลือ 5. การทำวิจัยพัฒนา และ 6. มาตรการติดตามประเมินผล ผ่าน 10 โครงการใช้งบประมาณ 474 ล้านบาท และมีมติเพิ่มเติมมอบหมายให้กรมวิชาการเกษตร และกระทรวงเกษตรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งรัดทำวิจัยพัฒนา กรรมวิธีทำให้ต้นมันสำปะหลังแข็งแรง ทนต่อโรคใบด่าง ลดความสูญเสียทั้งต่อเกษตรกรและงบประมาณแผ่นดิน ในการกำจัดต้นมันสำปะหลังที่ติดโรคในอนาคต โดยที่ประชุมเห็นชอบ ให้ของงบกลาง 25 ล้านบาท สนับสนุนเร่งวิจัยให้จบ มอบให้กรมวิชาการเกษตรดำเนินการเป็นเจ้าของเรื่องร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป และที่ประชุมมีมติเห็นชอบนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง โดยเพิ่มจำนวนเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินส่วนต่างจำนวน 1.2 แสนราย ที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว ใช้งบประมาณจ่ายเงินส่วนต่าง 1,191 ล้านบาท และที่มีผู้ประกอบการร้องทุกข์ว่า มีรถบรรทุกมันสำปะหลังไทยที่ส่งออกไปประเทศจีน ติดด่านจีนเกือบ100 คัน เพราะจีนกำหนดมาตรการเร่งด่วนให้มีเอกสารขึ้นทะเบียนผู้ส่งออกล่วงหน้า แต่เนื่องจากประกาศกระทันหันทำให้มีรถค้างที่ด่าน ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้ทัน ทูตพาณิชย์และทูตเกษตรได้เจรจาจนประสบความสำเร็จ สามารถข้ามแดนได้เกือบทั้งหมด คาดว่าปีนี้การส่งออกมันสำปะหลังของไทย จะยังสามารถทำตัวเลขได้ดี และนำเงินเข้าประเทศได้เป็น100,000 ล้านบาทเหมือนปีก่อน นายจุรินทร์กล่าว ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง ที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้เพิ่มจำนวนเกษตรกรเพิ่มอีก 1.2 แสนรายนะครับ ให้ร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวดีที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อพี่น้อง ชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ